ช่วง Healthy Skills ในวันนี้นะคะ แอมมีเมนูค่ะที่เหมาะกับอากาศบ้านเรามากๆมาฝากกันนะคะ ต้องบอกว่าเมนูนี้เนี่ยนะคะทำง่ายค่ะ แล้วก็อุปกรณ์น้อยมากๆนะคะ มีเพียงแค่เครื่องปั่นแบบนี้นะคะ แล้วก็ตู้เย็นนะคะ และผลไม้เนี่ยก็น้อยมากๆ เมนูนี้เนี่ยมีชื่อว่าแอปเปิลกรานิต้าหรือว่าแอปเปิลเกล็ดหิมะค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบกันก่อนเลยนะคะ เริ่มจากนี่เลยค่ะ แอปเปิลเขียวค่ะ เลมอน เนย น้ำเชื่อม แอปเปิลหั่นเต๋าค่ะ เห็นไหมคะว่าอุปกรณ์ของเราเนี่ยนะคะ มีน้อยมากๆเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่านะคะ เริ่มจากนำแอปเปิลเขียวมานะคะ อย่างที่เรารู้กันอยู่แล้วนะคะว่าแอปเปิลเขียวเนี่ยมีวิตามินแล้วก็มีใยอาหารที่สูงมากๆ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ เราจะเลือกแอปเปิลเขียวกันนะคะ นำแอปเปิลเขียวมานะคะ หั่นแบบนี้ จนได้แอปเปิลแบบนี้นะคะ นำไปใส่เครื่องปั่นค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็ใส่น้ำเชื่อมลงไปค่ะ โดยที่ในการทำเนี่ยนะคะ แอมมีเทคนิคมาฝากนิดนึงนะคะ อยากจะให้คุณผู้ชมนะคะ นี่บีบน้ำเลมอนลงไปนิดนึงนะคะ เพราะว่านอกจากน้ำเลมอนเนี่ยนะคะ จะมีวิตามินซีแล้วเนี่ยนะคะ ยังช่วยให้แอปเปิลไม่ดำด้วยค่ะ ทีนี้ก็ปั่นค่ะคุณผู้ชม เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะนำน้ำแอปเปิลที่ได้เนี่ยนะคะ มาใส่ถาดค่ะคุณผู้ชม จากนั้นนะคะก็เขย่าถาดแบบนี้นะคุณผู้ชมค่ะ นี่แบบนี้ แบบนี้ อืม จากนั้นค่ะ เราก็เอาไปแช่ช่องฟรีซนะคะ จนแข็งค่ะ ขั้นตอนต่อไป เอาส้อมค่ะ มาขูดให้น้ำแข็งกลายเป็นเกล็ดหิมะนะคะ มาค่ะ จากนั้นค่ะ ได้เวลาอร่อยแล้วนะคะ นี่นำน้ำแข็งที่ได้นะคะ มาตักใส่แก้วเอาไว้ค่ะ แอนแนะนำให้นำแก้วเนี่ยนะคะ ไปแช่ช่องฟรีซไว้ก่อนแบบนี้นะคะ นี่น้ำแข็งที่ได้จะได้ละลายช้าค่ะ อืม นี่ โอ้ เป็นเกล็ดหิมะนะคะ แบบนี้ เทเน อืม เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แอปเปิลกรานิต้าหรือว่าแอปเปิลเกล็ดหิมะนะคะ คุณผู้ชมค่ะ ไหนขอชิมหน่อยซิ เป็นยังไงบ้าง อือหือ สดชื่นรับหน้าร้อนนี้มากๆเลยนะคะ อืม สำหรับแอร์เนี่ยนะคะ ปกติแอร์ก็จะกินแบบนี้ค่ะ แต่สำหรับคุณผู้ชมคนไหนนะคะ ที่อยากได้ท็อปปิ้งเพิ่มเนี่ยนะคะ แอร์มีทิปมาฝากกันค่ะ ทิปของเราเนี่ยนะคะก็คือนำแอปเปิลที่หั่นเต๋าเนี่ยนะคะ มาผัดกับเนยค่ะ นี่ รอให้เปลี่ยนสีนะคะ ผัดจนสุกนิ่มค่ะ คุณผู้ชม เราก็จะได้แอปเปิลเนี่ยนะคะ ที่มีความหอมเนยมากยิ่งขึ้น โรยน้ำตาลลงไปเล็กน้อยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ นำไปพักไว้ให้เย็นค่ะ เพื่อไปตัดกับรสชาติเปรี้ยวนะคะ ของแอปเปิลเกล็ดหิมะที่เราเตรียมเอาไว้ค่ะ เห็นไหมคะว่าทำง่ายมากๆเลยนะคะ จะได้มาเป็นแบบนี้ปุ๊บ ทาลงไปแบบนี้ค่ะ โอ้ ทำให้ในแก้วเดียวเนี่ยนะคะ มีสอง texture นะคะ ก็จะสดชื่นมากยิ่งขึ้นค่ะ อืม มันเปรี้ยวปรี๊ดสดชื่นมากๆเลยนะคะคุณผู้ชม ยังไงคุณผู้ชมก็ลองไปทำกันดูนะคะอ๋อแอร์ลืมไปค่ะ ในช่วงรามาสตอรี่นะคะ แอร์มีเทปพิเศษมาฝากกันด้วย จะเป็นยังไงนั้นไปชมกันเลยค่ะ